สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี FC มดเขียวชมไพรนะคะ
จริงอ่ะ น้องโอเวนเนอร์อ่ะ
แล้วก็
คุณแค่
สวัสดี FC
กว่า
ไมเคิลนะคะ เจ้าไมเคิลนะคะ วันนี้นะคะทุกคนพี่มดพามาชมความคืบหน้าของเจ้าไมเคิลค่ะทุกคน เดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ว่าตอนนี้เจ้าไมเคิลถึงไหนแล้วนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ พี่มดอยู่ที่อู่พี่ติ่งนะคะ เจ้าไมเคิลนะคะ อยู่ที่อู่พี่ติ่งค่ะ
เอาไปโจ๊กไปบอก
และมาพบกับพี่ๆทั้ง3คนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆทั้ง3นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ วันนี้เรามาดูความคืบหน้าของเจ้าไมเคิลนะเป็นไง
นี่ใครนะ นี่ใครนะนี่คุณเป็นใครสอนราม
แอด
สอนรามใช่ไหม
แอดไหม
คุณสอนรามใช่ไหม
สอนรามใช่ไหมคุณอะ
นี่มอส
นี่
แล้วนั่น
นี่เต๋า
นี่ อ๋อ
เอ๊ ได้
ได้
ตอนนี้นะ
ที่ได้สุดสองคนนะ
แล้วนี่มอสอะไร
มึงไม่น่าจะมอสหรอ
น่าจะแมมมอส
แมมมอส
นี่
กิ๊กกิ๊ก
จิกอะไร
กิ๊กดูต้องข้ามเพลง
ซูโม่กิ๊กกัน
หรือว่ามอสแทงแล้วก็อะไรนะตรงสิทธิ์
ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่ละเมอพบไปกันใหญ่
สามหนุ่มสามมุมไง
โอเคค่ะ เราก็ไปพบกับเจ้าของอู่ค่ะทุกคน
เจ้าของอู่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ติง สวัสดีค่ะ นี่ เจ้าของอู่ก็จะต้องนั่งอยู่ใต้ท้องรถเป็นเรื่องปกตินะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเราก็มาดูความคืบหน้าของเจ้าไมเคิล
แต่เปมาอยู่เนี่ย
มาถึงก็ด้านหน้านี่โล่งหมดแล้วนะ โล่งไปเลย
โอ้
แล้วก็มีอะไรงอกขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนนี่ ตัวนี้ที่พี่มดเห็นนะคะ ตัวนี้ หูโชก ตัวนี้อะไรอะ
รอเข้าไว้ให้
เบ้าสปริง พี่ติ่งก็ใช้เวลาช่วงที่ เลิกงานทำให้พี่เป๋ ตลอด เสาร์อาทิตย์ตลอดไม่ได้พักผ่อนเลยนะ
เรื่องพัก
เมื่อกี้ไม่ต้องอะไรนะ
ต้องพัก
ไม่ต้องพัก เมื่อกี้มดเห็นนะพี่อู๊ด
ทำไมฮะ เป็นไงพี่
ทำจนไอเนี้ย หลุดเลย สายหลุดออกที่แรกติ่งว่าจะคิดสัก 4-5 หมื่น 40,000นะตอนนี้ 42,000แล้ว เครื่องมือพังไปแล้ว
บอกให้หยุดมั่งก็ได้ เมื่อกี้ว่าแม่หยุดไปแล้ว
เป็นไง
ไม่ต้องรีบก็ได้เนาะ
เครื่องมือพังไปเลยทุกคน
โอ้หมูเหอนี่เข้าพอดี
เรามาดูกันค่ะ ตอนนี้พี่ติ่งกำลังทำอะไร
เข้ายังไงอะ ลงตัวหมดเลยพี่ดูตั้งแต่ขาจับอาร์มดิ
เชื่อม
มาหูโชกมาเบ้าสปริง โอ้โหที่ผมนึกว่างานกรุงเทพเนี่ย
ผมว่าตอนแรก
พี่ติ่งกำลังเชื่อมอะไรตอนนี้
ตอนนี้เชื่อม หูจับอาร์มหลังครับ
ไม่ใช่
อ๋อเชื่อมหูจับ
หูจับอาร์มด้านหลัง
คนอยู่
อาร์มหลัง
เพราะว่าก่อนหน้านี้จับตำแหน่งมันได้หมดแล้วเอาตำแหน่งขึ้นไปแล้วแล้วก็เอาลงมาเชื่อม
นี่อยู่นี่กับเพื่อนเลย
แต่ว่าผมเป็นโชคดี
เต็มครับ
ต้นแบบไง
อ๋อ
ปั๊มสี
หลังจากเชื่อมเต็มแล้วทำชิ้นเสื้อเปล่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจับขึ้นได้แล้ว
อ๋อ
ก็
แล้วไอหูนี่ก็คือพี่ติ่ง
ใช่ว่าต้นแบบนะ
หู หูนี่
คือ
สั่งมาครับ
เออ
สั่งมา
สั่งมา เพราะว่าไม่มีเวลาทำ
อ๋อ
แต่ว่า
คือสั่งมาแล้วก็มาเชื่อมติดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับสั่งเป็นชิ้นมา
อืม เป็นชิ้นมา
ที่เขารู้ว่าพวกต้องทำไงอ๋อดู
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำเองก็น่าจะไม่มีเวลา
เดี๋ยวพวกเราก็
น่าจะ
ไปแก้ไป
ล่นระยะเวลาได้เยอะเลยอืม
<laughs> ร่นระยะเวลาได้เยอะครับผม
หาตำแหน่งได้หมดแล้วก็เหลือเชื่อมติดนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ส่วนตัวเบ้าสปริงตัวนี้
ไอ้หูจับอาร์มข้างหลังเนี่ยสวย
นี่เบ้าสปริง
หูเนี่ยหูตอนแรกก็ดี
สวยงามนะพี่มดว่างานตอนนี้
2,000 กว่าไหมไม่เฉพาะหูนี้ดิไม่เอาหูหน้าแล้วหูหน้า
อันนั้นเป็นงานสร้างครับ
อันนี้งานสร้างใช่ไหม
นี่ตัวมีแล้วอะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้พี่ติ่งสร้างเองทุกคน
เราจะตั้งไอ้หูล่างมันมาใส่อะพวกมันบอกมันมี
ก็ที่จริงแล้วถ้าเกิดว่ามีเวลาพวกนี้ก็อยากจะสร้างเองเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างเองเนี่ยมันจะได้รับกับไอ้
อ๋อใช่ใช่เราตีสร้างเอง นี่
มีก็สวยไหม
สรีระรถที่ว่าเราจะวางความสูงความเตี้ย
ไหน
อ๋อ รับได้ดีกว่า
ไอ้มันซื้อ
ใช่ครับ
นะเพราะว่าแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไอ้พอแรกอะ
ใช่ใช่
ล่ะ
มันย้อนใช่ไหม
ต้นแบบมันจะมาเป็น arm หงาย
ไอ้หนาฝามันนี่ง่ายกว่าเพราะมันคว่ำข้างบนไงมันอยู่
อือฮึ
arm อยู่ใต้เสื้อเพลา
ตัวล่าง
อ่าฮะ
แต่ถ้าเราคว่ำมันขึ้นหน่อยนี่มันจับแบบว่า
แล้วก็เราต้องมาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะให้
เคสเลย
ตำแหน่งความสูงเตี้ยมันได้เพราะเรา arm วาง
เราจะทำมาใส่ไว้
arm กลับอีกด้านหนึ่ง
พอดีมัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปแล้วโอเคนะ
ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะทุกคน
แล้วก็จะเห็นชัดเลยว่าหูโชคหลัง
ทุกอย่าง
มันน่ะโมดิฟายมา
ละเอียดอ่อนละเมียดละไมนะคะ
มันดูส่วนเยอะเลย
เพื่อให้แบบทำออกมาแล้ววิ่งได้นะ
แต่พันไอ้ ใส่ทุกอย่างโชคนะ พอมาดูหลังก็เห็นเลยว่า หาโชคไม่ได้
ตัวนี้เป็นงานสร้างของพี่ติ่งนะคะทุกคน
งานนี้เจ้าของ ยังไม่ซื้อโชคมา
ไม่ใช่เพราะว่าไอ้นี่มัน
ต้องไปเรื่อย
เดือนหามีแล้วก็ให้มีนะเราก็นั่นหน่อยนะ
เบ้าสปริง
นี่
พี่มดเห็นตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยดูแข็งแรงแล้วก็สวยงามเลยตัวนี้
คนเดือย
เบ้าสปริง
นี่เราห้า
เดี๋ยวพอเอาสปริงใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหมติ่งนะอ๋อเราก็อยากเห็นละ
ใช่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเบ้าล่างรับอยู่ติดอยู่ที่เสื้อเพลาครับ
มันจะเป็นเลยหู ต้องยาก
แล้วก็มีตัวชุดเบ้าบังคับ
อ๋อ
ของมันเราของพี่เอ็กซ์มันจะปั๊มลงแล้วไอ้นี่เดือยหมุน
ด้านตรงกลางอีกทีหนึ่ง กัน
อ๋อ
ล่างใช่ไหม
ดิ้นกันดิ้นครับ
เป็นเรื่อยๆ
กันดิ้นด้วย โอเค อันนี้คือความคืบหน้านะทุกคน ค่ะทุกคนคะ แล้วก็อันนี้คือเสื้อคานที่พี่ติง จัดเตรียมไว้ ทำ เพื่อจะเอาไปใส่เจ้าไมเคิล
นี่เอาเลยไม่ลาย
นี่อันนี้น่าจะเป็นเบ้าสปริงที่เอาไปเสียบบล็อกเข้าไป
เนาะ
อันนี้ก็
อย่างนี้เปิ้ลนะครับเราไปเปิ้ลเกี่ยวเปิ้ลเลยต้องตั้งตัวเกี่ยวเลย
ใช้เรียบร้อย ดูงานแบบ สวย สวย สวย
ไอ้ไม่รู้อ่ะ
งานเชื่อมงานอะไรก็เริ่มแบบ
ไอ้เป๋เนี่ยไปจากวาง
ไอ้นี่นะทุกคน คลีนคลีนสวยๆ
จากวางกับปิง ตักคนที่อื่น
ค่ะแล้วก็มาดูด้านนี้ค่ะทุกคน
ตัดลงมาตีนว่าไปหมด
เบ้าสปริงขึ้นแล้ว แล้วก็มีหูโชกขึ้นแล้ว
ก็ไปหาเหล็กกลมไง
อ๋อเหล็กกลม
หูโชกขึ้นแล้ว
อ๋อไอ้พาเสร็จพอมีอยู่แล้ว
อันนี้คือตำแหน่งหูโชกนี่ก็คือตามนี้เลยใช่ป่ะพี่ติ่ง
ตามนี้เลยครับ
ตำแหน่งได้
ไหนไหนไหนติงติงไอ้อู้เบา
ได้
ลงมา
อยู่ไหนอะ
ซื้อ50 เซนซื้อเม็ดมันได้หมด
อ๋อ
เบา อันนี้ลมมันละที่ติงได้มา
นี่ อยู่นี่
เนี่ยพอเพื่อนที่ทำงานถึงไปชวนแรงเรา
<laughs>
เนี่ยคิดดูดิ
เป็นไง
เนี่ยมันเป็นหม้อลมอะ
จะทำอะไรอ่ะ เอาไปทำอะไร
เบ้าบน
เออ แล้วผมก็ไปหาซื้อเหล็กเท่านี้ไม่มี
เนี่ยเบ้าล็อกสปริงบนอ่ะ
อ๋อ ใช้หม้อลม แล้วเวลาใส่ยังเติมลมไหม
โอ้ยติ่งเละเทะหมดแล้วเว้ยติ่งเว้ย
เอาแล้วลงมือแล้ว
อู อูเธอ นี่มาให้กำลังใจหรือมาป่วนก็ไม่รู้ ดูดิ
เนี่ย ปึ๊บดูดิ
อ๋อ
มันเป็นตัวกันดิ้นมันเป็น
แล้วไอ้หม้อลม
กันดิ้นติ่งบอก
หม้อลมเนี่ย ต้องเติมลมไหม
ไม่เติม
เฮ้ยไม่เติมลมมันใช้ไม่ได้นะ
เออ
แต่วันที่เติมยังมีอยู่เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวพอได้มาปุ๊บผมก็จะทำเป็นเหมือนคล้ายๆถุงลมอะ ปุ๊บแล้วก็ติดปั๊มลมปุ๊บแล้วอัดปูดให้มัน เห็นว่าระบบถุงลมไหมนั่นแหละ
โอ้
เอาตอนนี้อะติงตอนนี้ออกมาได้แล้วติง
มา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 นั่งมานั่ง
เอาไม่
โอ้โห
เฮ้ยต้องตัดสปริงกันนะ
เรียบร้อย สร้างงานหนึ่งชิ้น
นั้นว่าไปนั้นแหละ
เออ
เนี่ยจริงไงเมื่อจริงว่าเลย มาถึงหรือก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กมาถึงตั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 งถึงกับไปแล้ว
ไม่รับผิดชอบ พี่เอามาจากไหนอะไอ้หม้อลมพี่เอามาจากไหน
อยู่ตรงนี้
แล้วคุณไปไว้ตรงนู้นได้ไง
มา
เอาไม่ออก เอาไม่ออก
มันต้องหมุน มันต้องหมุนแล้วจะให้ล็อกกันนะ
โอ้โห
เออเออ
โอ้โชคดีมาก
แล้วเดี๋ยวติ่งหาไม่เจอนะ
เจอ
ไปป่วนเขาอีก ใกล้จะเสร็จแล้วนะ มีความ
เสร็จก็น่าแรงดีนะ
ยิ้มกลิ่มกันแล้วอะ
โอ้ย เดี๋ยวผมไปเก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่น
ก็ช่วงนี้ต้องรีบทำหน่อยมีเวลาว่างหน่อยก็ต้องทำเพราะเจ้าของมาทุกวันเลยเช้าก็มาเย็นก็มา
เลยเหรอโอ้โห
ใช่ใช่
ไม่ได้รีบนะแต่เร่ง
ไม่ใช่มาผ่านมาไว้มาหาน้องมา
อ๋อ ไม่ได้มาดูรถอะไรไม่ได้มา อ๋อ
คุยมั่งว่าแป๊บๆ5 นาที 10 นาทียังดีไง บางวันมา ก็ไม่เจอนะแต่อยู่ในห้องอ่ะสองคนอ่ะ
แล้ว
ก็แก๊กก็แก๊กนะ
เออ
<laughs>
จริง
เฮ้ยกูรู้ว่าเรากำลังทำอะไรกัน
ทำอะไร
เชื่อมเหล็ก อะไรเชื่อมกันก็แก๊กก็แก๊กวันนี้เชื่อมขานิดนึงขาเหล็ก
แหม
ผมว่าน่าจะเอาพัดมากเข้าไปตัดไอ้นี่มากกว่า
เออ
ว้าวบอดี้
ไอ้พวกนี้
หรือไม่ก็กำลังเติมลม
ไอ้พวกนี้ โอ้โห
ยิ่งกว่านินทาอีกนะ
คนมาดิ ลงใส่ไปเก็บรายละเอียดเรียบร้อยเลย
เนี่ยทำอะไรนี่ เนี่ยข้างหน้านี่ไม่ทำอะไรเลยไม่เลิก ไปนั้นไปก่อนได้ ออกมากระลางมั่งไอ้มด มด ฟองแหนเนื้อหวาวผม
ว่าไง
เดี๋ยวนะอู้เขาเหลือเก็บรายละเอียดแล้วจะทำอะไรนะ
ถอยย้ายถังน้ำมัน
ย้ายถังน้ำมันกับอะไรครับ
แผงแอร์
เอาย้ายเอาแผงแอร์อยู่ข้างล่างมันก็โอเคแล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวย้ายขึ้นบนเลย
เอาทำไมนะย้ายทำไมนะ พัดลมเป็นอะไร
มันต้องสิ
อะไรนะ
พัดลมมันเสีย จำได้ไหมเขาบอกว่าเวลาออกจากป่ามันต้องทำยังไง ล้างสิเขียวต้องล้างโอ้โหไม่ต้องย้ายเขียวล้างบ่อยๆฉีดโซนงโซเน็กฉีดไหม
ฉีด
เป็นไง
ป่า
มันโคลนหรือเปล่าล่ะ มันโดนโคลน
โอ๊ยไม่ออกมาต้องล้างผมจำได้ โอ้บ่นผมชิบหายเลยแหละโอ้
รถไม่ค่อยล้างอ่ะรถเป็นไหมไม่ค่อยล้างหรอกแล้วเดี๋ยวพัดลมนู่นพัง
เสียนะ ของผมก็เสียแล้วใช้กี่ครั้ง
เอา เดี๋ยว
ร้านไหน
อยู่ตรงไหนพัดลมพี่อยู่ไหน
ใต้ท้อง
อยู่ใต้ท้องไม่ออกมาพี่ต้องทำไงนะพี่วุฒิ ต้องทำไง
ต้องล้างมากี่โซนเลย
แต่ตอนนี้ที่ฉีดอยู่เป็นไง
เสีย ออฟโรดมันต้องมีไหมล่ะ
ต้องมีเวลาฝนตก
อ๋อเหรอ
อ๋อเดี๋ยวย้ายพี่ย้ายไว้เนี่ยข้างหม้อน้ำเลย นี่เราก็ไม่ต้องไปนี่มันไง ข้างล่างโล่ง ใช่ไหมเวลาเราเปิดแอร์ปุ๊บเราก็ใช้พัดลมนี่แหละเพราะว่าเราไม่ได้เปิดบ่อยเวลาฝนตกอย่างเดียว
เดี๋ยวที่ไออินเตอร์ข้างหน้าเราใส่พัดลมได้ไหม พัดลมดูดลม
ได้
เวลาอยู่ในป่ามันไม่ได้วิ่งเลยมันให้มันดูดลมระบายอินเตอร์ได้ไหม ซึ่งกันหน้าอินเตอร์ผมออกขึ้นมาน้อยแต่ใส่น้ำแข็งได้ไหม
ได้
อินเตอร์น้ำ
ใส่น้ำแข็งด้วย
สูตรเขียว modify ไว้ละลายตอนแข่งอย่างเดียว แล้วทำสกรูขันไว้ค่อยยึดแผ่นมิเนียมแล้วก็ใส่น้ำแข็งพี่แล้วเปิดพัดลม
แล้วแบบนั้นต้องล้างไหม
อินเตอร์น้ำ
ต้องล้างไหม
ไม่ต้อง
อ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่เลอะอยู่แล้วมันมีน้ำอ่ะ
เหรอ
อ้าวแล้วเวลาลองโคลนนะโอ้โห ดูดกี่โคลน
ตักโคลนมันเต็มคอเลยนะ
เออไม่ได้
ได้
ไม่ต้องใส่ละความร้อนไม่นี่เราระบายพออินเตอร์ใหญ่อะ
เออ
ก็เรื่องแค่นี้ก็ฟังไม่พอใช้อยู่เลย อยากจะหานู่นหานี่มาใส่อีก
ตอนที่ไปนั่งเนเอสแรกอะนั่งเนเขาอะแกหยิบถุงมือมาใส่อะแกก็บ่น
โอ้
เอาไงยังไง
ใส่ไม่เข้าอ่ะ
ทำไม
ไม่ใช่ว่ามันเล็กเล็กหรอกที่ดินแท้ โอ้โห มันซักมา
ใส่
นี่ถุงมือเนี่ย สะบัดสะบัดใส่ได้วิ่งทีเดียวแล้วโอ้โหไม่ไหวแสบนิ้ว
ไม่ใช่มันเป็นเทคนิคทำให้ถุงมือมันอยู่ทรง
โอ้โหไม่ใช่แหมพอกันเลยนะแม่เข้าข้างกันจัง
ถุงมือมันจะได้อยู่25 นิ้ว
ไม่น่ามันฮอต
เออ
โอ้โห ไม่ดูสภาพแล้วผมว่าต้องไม่งานแนทแล้วมั้ง
โอ้ยเดาถูกอีกอ่ะ
โอ้ ไม่แน่ได้ล้างอ่ะดูแล้ว
มาค่ะทุกคนแผนการพี่อู๊ดต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเสร็จจากพี่ติงไงผมก็นี่ไงโครงการผมปุ๊บ <coughs> ย้ายหม้อน้ำเดี๋ยวก็ถักนี่ปุ๊บมาเป็นโค้งเอาหม้อน้ำเนี่ยขึ้นข้างบนให้มันเอียงท่านี้
อืม โอ
เสร็จแล้วก็ย้ายแผงแอร์จากข้างล่างเนี่ย
้ อือฮะ
เข้าไปแปะนี่เลย
ไหนเอาไว้
แล้วตรงนี้มันจะวางแบตเตอรี่ได้4 ลูกพอดี
สี่ลูกวางที่พื้น
ใช่เพราะย้ายหมดเลย4 ลูกยาวปุ๊บเป็นแถวแล้วตรงนี้ก็ถังน้ำมัน
อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเจาะฟ้าบ
เจาะเพื่อ
ไปทำดึกไหม
จะใส่ winch นี่แหละ
วินเผา
ยังไม่ใส่
<laughs>
โครงการไงมันจะได้ว่างเพราะถังนี้มันก็จะโล่งไงข้างล่างไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อ
แล้วไม้พยุงนี่เอาไว้เหมือนเดิม
ไม้พยุงต้องเอามาเดี๋ยวพอตัดมามันก็ไม่มีไงเดี๋ยวเราก็
ไม้พยุงเป็นไง อ๋อพื้นที่เป็นไม้พยุงเนี่ยนะก็ตัดออกหมดเลย
เว้า ใช่ใช่ ใช่
ว่านี่เอาไม้เนี่ยออกแล้วเอาแผ่นมิเนียมมาตีดีกว่าเนี่ย
ไล่เบา
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวพอ
อืม
ไปเป็นอีก100
เอาถังขึ้นปุ๊บเนี่ยมันออกล่างก็จะโล่งเนี่ย
โลเลยนะ
คราวนี้รถพี่เวลามันแบบเด้าอะไรไม่มีอะไรช่วยพยุงแล้วนะไม้พยุงไม่มีอะ
ไม่ได้ โอ้แต่ไว้ปีกนี่หน่อย เดี๋ยวออกหมดที่
<laughs> อ๋อ
ทีนี้ความเมาเนี่ยไม่มีหายเนี่ยนะ ในนี้ข้างล่างก็จะโล่ง่
นี แผนการ กระบะตัดไหม
โอ้โห
โอ้โหยังจะตัดอีก
แม่เราตัดเลย
นี่โอ้โหนี่เราต้องล้างแล้วฉีดโซเน็กบ้างนะเนี่ยอย่างเงี้ยต้องฉีดบ้างนะต้องล้างแล้วฉีด
แหม อย่าไปว่าเขาเถอะ
โอ้ดูดิรถไม่เนี่ยไม่ค่อยล้างเนี่ยไม่โอ้ดูดิโอ้
โอ้
แม่ เอาคืนใหญ่เลย
แหมว่าเขา ก็โอเคแล้วนะนี่คือแผนจริงใช่ไหมนะแผนจริงนะอ๋อ
แล้วมันจะได้โล่งไงเพราะของเขียวเราขึ้นไปแล้วแผงแอร์
อ๋อดีไหม
ขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ
แล้วดีไหม
ดี
มันก็ไม่อะไรเลย
ทุกวันนี้พัดลมยังไม่เสียเลย ล้างไม่ล้างไม่เป็นไรเลยเพราะมันไม่โดนขี้โคลน
ใช่ พอข้างล่างเลยโอ้โหขี้โคลนมันเข้าไปอัดมันรับ
คือหน้าพัดลมมันไม่ต้องรับน้ำขี้โคลนอยู่อย่างนี้ถึงเราล้างก็จริงแต่ว่ามันไม่ออกหมดไงเพราะว่าหน้าพัดลมมันรับอยู่อย่างเงี้ย
เพราะเราใช้น้อยเลยเพราะจริงๆแอร์ใช้น้อยใช้เพราะหน้าฝนนะ
ใช่
ฝน
เอาละเอาละทริปหน้าป่าหน้าได้เจอกันแน่
นี่เสร็จนี่เทสเลยอ่ะ
test
เหรอ
ใช่
ที่ไหน
นี่แหละถอยเข้าถอยออกด้วย
<laughs> บ้า
ฮะ
แหมแม่ที่ของเพื่อนให้ยุไอ้เขียวตัดให้ <laughs> ที่ของตัวเองอะเป็นไงไม่ให้ตัด
อยู่นี่มันไม่ยอมให้ผมตัดเลยอ่ะ
ฝีมืออยู่
ได้
เฮ้ยผมก็ต้องแก้เยอะ
แล้วเห็นหน้าแล้วเต็มตัดยังไง
เห็น
เป็นไง โอ้โห
อันนี้คือ พี่อู๊ดเขาจะให้พี่เขียวช่วยตัดตูดกระบะ ให้พี่หมอ
ให้ไปตัดรถพี่หมอ
เออ
ไม่ว่าขาย
แต่ไม่ให้แต่รถตัวเอง
เซเล็กแน่
ไม่ได้ร้ายกาจขนาดนั้นพี่เดี๋ยวผมให้ลูกน้องช่วยตัดให้
เออ เออเอาไหม
ผมจะจัดรถ จัดทรงรถผมไม่
เออ
ให้มันเหมือนกับรถบิ๊กเอ็มปกติที่ไม่ได้แต่ง
เออ เหรอ
เอาให้มันปกติเลย
เพื่อเอาไปลงรุ่นอะไร
ฮะ
เอาไปลงรุ่นอะไร
hardcore นี่แหละ
hardcore นี่แหละ
ผมก็เชื่อปลา body เต็ม
เออ
เอาให้เหมือนรถ body เต็มเลย
เออ
แต่แข่ง hardcore
มันก็ได้ทำมันทำมาปั๊บได้ส่งมาลองทำดูเวลาทำ นี่ ทัดมาเดี๋ยวตัดแป๊บเดียวตัด ขวาทำ อะไรเงี้ย แรงมัน ลงปากตาเป็นลงปาก
เป็นไงนะ
แพสเตอร์
พาสเตอร์
ของประเทศ
อเมริกา
โอ้โหไอเนี่ยเลนชู
ใช่
อเมริกา
เย้
นี่ตัวปลอม
ติ่งทำอะไรนะนี่คือโชคไมเคิลเหรอ
จะ จะเอาบูทครับ
เอาไปทำอะไรวะเนี่ย
อ๋
เอาลูกยาง
จะเอาลูก
อ
ออกเลนโช
ยาง
นึกว่าโหยทำอลังการดูโชคดิ
นี
โอ
นี่
้
่
ยอันนี้มันโอนแมนเอามันจิงโจ้เนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่เหรอ อันนี้จริงเหรอ
เฮ้ยจิงโจ้เปล่า
จิงโจ้หลอกเนี่ยมองพ่นสีมาใหม่เลยเนี่ย
ใส่อันนี้ไปก่อนครับ
อ๋อใส่นี้ไปก่อน
เลนโช
นี่ กระโดดเยี่ยงควาง
เห็นไหมเป็นไงมือไฟมาเนี่ย
นี่เราโช
นี่ซ่อมอะไรใช่ไหม
โอ้ย
ฮะไม่ได้ซ่อม ล้างพ่นสี
แค่โลโก้ที่แปะก็ควางกระโจนแล้วนั่นน่ะ
ไปจากที่บ้าน แล้วที่ส่งไปซ่อมอ่ะ
ควางวิ่งอะ
ไม่ได้นะ
ยังไม่ได้
เงียบกริบ
จะดีไหมวะ
ครับ นี่
ถ้าว่าลองมันเป็นหู้ด้วยมันต่อความยาวได้
ใช่
หู้บนมันต่อได้ แต่นี่จริงๆเราก็ตัดต่อได้นะ ตัดแล้วต่อซ่องนิ้ว คุยได้ไอเดีย ไม่ต้องซื้อไปใช่ ต่อตัวบนนี่แหละสองนิ้ว
ร้านไหนที่ว่าวัดผิด อันนี้เหรอที่ว่าวัดผิดอ่ะ
นี่มัน24 นิ้วเนี่ย
22 นิ้วครึ่ง
เออ
ให้มันสั้นไปปะ
มี ฮะ
สั้นไปปะ
เนี่ยล่ะ สั้นเลย สั้นเลย
เฮ้ยคุณต้องขยันซอยด้วยนะครับ
ไม่วิ่งเส้นหลักเลยเข้าซอยอย่างเดียว
เอาร้านตัดผมเยอะแล้วร้านตัดผมอย่างเดียวเลย สะเซ็ตซอย
ผิงแล้วโชคอันนี้ก็คือใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
ใช้ไม่ได้นะ
อ๋อแต่ว่าบูทเอาบูทได้
เจ้า
เนี่ยผมจะไปซ่อมอยู่ ซื้อมาจากร้านตะขม เนี่ยจริง ซื้อมาจากร้านตะขม
กี่ร้อย
25หรือ50นี่แหละ มาตะใช่
โอ้โห
ไม่ใช่ดอนใช่ไหม
ไม่
บาท
ของเลนโซ่เลยแหละ
ผมว่าแล้วเล่นโชว์ผมหายไปไหน
เพราะอย่าง โอ้ย
ว้าตะโกนไปแก
เอา
แล้วพี่ซื้อมาเพื่อจะเอาอะไร
เจ้าไม่ได้เอาอะไรเอาตัวไม่ได้เอาไปอัดน้ำมัน
เอายี่ห้อมัน
อ๋อ เอา
เอายี่ห้อมัน
อ๋อเอายี่ห้อมัน
แล้วอัดได้ไหม
เอายี่ห้อไปซ่อม
ได้ ผมบอกว่าซ่อมมาน่ะแม่บอกเจาะค้างเดียวนะ
ได้
มาเจาะค้างพวกยิงแก๊สยิงมันเข้าไปอ่ะ
โอ้ อเน็ตอนาถกันเหลือเกิน <laughs> อะไรแต่ละอย่างไม่แปลกหรอกที่ว่าทำไมสู้เขาไม่ได้
ใช่โช
<laughs> ดู
ก็อย่าว่า
ของแต่ละอย่างเออ
ก็อย่าว่าเลยโชคของตาขม เหล็กช่วงลงช่วงล่างของพี่เขา ของตาขม เฮ้ยจะเถียง ไปเรื่องผมเงี้ย ได้พูดได้ได้
<laughs> ไหนบอกให้ฟังหน่อยว่าตะขมเป็นอะไรเป็นใคร เป็นร้านอะไร
รับซื้อของเก่า ไม่จริงก็ได้ใช้ของ
เอาเถอะอะ
เขียวก็ได้ใช้ของพี่ก็ได้ใช้ผมชี้เลยชิ้นไหนของร้านตะขม
โอ้
มี100 200ก็ไปหาแกได้
หรือของผมไม่ได้นี่หลานตะคมอ่ะ
มี
ไม่มีที่ว่า
ไอ้คานล่างของเกียร์ทั้งนั้นที่ผมซื้อมาแล้วมาฝากเลยของตะขมทั้งนั้นแหละ เหล็กดีแกพอเหล็กแกเขาตัดมาเยอะ แต่ว่าเจออุ้ยเสียดายไม่เนี่ยทำด้วยนั่นได้อะ
ร้านตะขบอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ข้างบ้านผมเนี่ย
ก็ของที่ในร้านแกไม่ใช่ของไปจากไหนหรอกไปจากร้านพี่อู๊ด ไอ้เด็กในร้านเลยมันเอาไปปล่อยแกไปซื้อกลับมา
ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมวิ่งไปหลุดมั่งอะไรมั่งสู้อะไรเขาไม่ได้ คนอื่นก็ต้องใช้อะไรของดีมียี่ห้อ
นี่เราตีแบนเลย ใบขม
ขม ติ่งเซอร์วิสออฟโรด บ่ายคม
บาย
ของเยอะของเยอะจริงนะของอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าไอเครื่อง QD ผมเนี่ยเสื้อมันละปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นะ ผมเอามาจากอูชานนะเว้ย มันเป็นเครื่องที่บางพังเขาทิ้งไว้อะ ลูกติด
อืม
แล้วก็เจ้าของก็ทิ้งเครื่องไว้
อ๋อ
ที่ใช้อยู่ถึงปัจจุบันเนี่ย
อ๋อฝ่ามานะ
เครื่องเสื้อมัน
เสื้อ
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 เขาฝากซื้อเชียงกงมา
อ๋อ
กลับดีอยู่นะทนมากเลยใช้มัน
อืม
ดันมั้งยังเนี่ย
หลายรอบเลย ฮะ
ดันมั้งยัง
จังเลย
อ๋อตอนนั้นมี FC ถามมานี่ว่าของพี่หมอแก้ไขยังไงเรื่องความร้อนใช่ไหมพี่หมอ
เปลี่ยนเสื้อ
บอกให้เป็นความรู้หน่อยของพี่หมอแก้ยังไงนะ
เรื่องความร้อนน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องแก้เลยครับ หาเครื่องเดิมปกติมันได้แค่นั้นเองเปลี่ยนประเก็นตัวเดียว
อ๋อ อืม
แต่ความคิดผมนะ
อืม
ไม่มัน
อืม
ผมเปลี่ยนประเก็นตัวเดียวอยู่เลย
จบที่ประเก็นซิ่งอะของพี่หมอมันจบที่ประเก็นซิ่ง
แต่ใช้ต้องใช้ของแท้นะ
อ๋อฮะ ของ
ต้องใช้ของแท้เลยนะ
อืม
ลูกเลิกอะไรของผมเนี่ยเดิมทุกอย่างเลยเปลี่ยนประเก็นตัวเดียวอยู่เลย
อ๋อ อืมอืม
อืม
พี่ได้ไหนมานะเกณฑ์นะโอเค
ฮะ ประเก็นเหรอ
บางเกนพี่ก็เปลี่ยนหลายตัวไหมอ่ะ
ประเก็นรอบ ประเก็นผมใช้ประเก็น
ประเก็นซิ่ง
ผมต้อง 4,000นะเนาะ
ใช่
อ๋อ
อืม
ประเกนประเกนซิ่ง
เกณฑ์ซิ่ง
4,100อ่ะ
ประเกน
โอ้ไม่ไปดูร้านนู่นน่ะ
ตาสั่งตัด
เป็นประเก็นซิ่งคือรถ
ร้านไหนพี่
ร้านตะขบ เห็นมีอยู่หลายแผ่นเหมือนกันนะ
ผมว่า มันประเก็นที่ลดแรงอัดครับ
อืม
มันต้องใช้ประเก็นหนานิดนึงอ่ะประมาณเท่าไหร่วะ
แต่จบอะ
2 ยี่
สี่แผ่น
เฮ้ยแผ่นเดียว
แต่หนาความหนา
ไม่ใช่
แผ่นหนาเขาเรียกว่า
ไอ้ความไอ้นี่มันอะ
2.0 ป่ะ
อืม
ปกติมันประมาณ 1.8 นะ
ไม่แน่ใจ
อ๋อ
ผมใช้ 2.0 ลดืแรงอัด
อ ม
รถกำลังอัดใช่ไหม
ไม่แต่ว่าของพี่ก็สองแผ่นใช่ไหมล่ะเคยสั่งมาครั้งหนึ่งแล้วนะ
ลด แรงอัด เคยสั่งมารอบหนึ่งแล้วไอ้ประเก็นซิ่งเนี่ย
อืม
ตอนนั้นประเก็นไม่ได้แตกนะแต่ว่าไม่รู้เป็นปัญหาอะไรตอนนั้นนะเพราะว่าเสื้อมันก็ปาดมา
อืม
อืมอืม
มันไม่เสมอ แล้วก็สั่งประเก็นซิ่งมาอีกรอบหนึ่งรอบนี้อยู่เลย
อืมเขาเรียกประเก็นซิ่งเหรอ
ประเก็นซิ่งครับ
พี่ติ่งประเก็นซิ่งเป็นไงอ่ะ
ประเก็นซิ่ง มันเป็นประเก็นที่เขาตัดขึ้นมาแล้วก็คือทำความหนาพิเศษเพื่อที่จะรองรับความร้อนแล้วก็กำลังอัด แต่ว่ากำลังอัดเครื่องยนต์นะถ้าเกิดยิ่งหนามันก็ยิ่ง
อ๋อ
drop ลงไป หมายว่าพอกำลังอัดมัน
อ๋อ
drop ลงไปความร้อนสะสมในหัวลูกสูบมันก็น้อยลงมัน ผมว่า
มันก็เลยไม่ร้อนใช่ไหม อ๋อ ของพี่อุ๊ดอะถามพี่อุ๊ดอะ
โอเคร้านไหน
ไปล้างมัน <laughs> มันเป็นไง
ไม่ใช่ ไปเกนซิ่งอ่ะมันไม่ใช่ถ้าความคิดผมนะมันไม่ใช่ประเก็นเดิมๆไง
อ่ะ
นึกออกไหม
ประเก็นซิ่ง
นะ
ประกันแต่ง
ก็ไม่ใช่เดิมๆ
ใช่ครับแต่งก็เหมือนหมอลำมันไม่ใช่หมอลำธรรมดาที่เขาว่า
อ๋ออ่ะ
ก็หมอลำซิ่ง
ใช่ <laughs> ก็จะแพงขึ้นนะ
<laughs> โอ้ย ก็ใช่ไงพี่ติงถึงได้บอกว่าเขาแต่งมาให้มันเป็นนู่นนี่นั่นอย่างนี้ไงอืมจบเลยนะพี่หมอนะ
อ่า
ใช่ใช่จบจบ
อืม
ขยันล้างเลยนะจริงไม่ใช่
<laughs> เห็นไหม
แต่ดูแลหน่อยฉีดน้ำมันหน่อยโซนอะไรแก
เออโซนิกอย่างเดียวเลยพี่อุ๊ดเนี่ย
แค่นั้นแหละ ใช่
ย้ายไหม
นะ
ย้ายไหม
ย้าย
โอเคก็ได้ความรู้เรื่องเครื่อง QD แก้ไขความร้อนกัน
แล้วไอ้นี่
นิดๆหน่อยๆตามประสบการณ์
ครับผมก็อย่างที่เห็นไปในคลิปแล้วนะพี่เป๋มีการอัปเดตทุกอย่างก็คือลงตัวหมดแล้วรูปร่างรูปพรรณทันฐานแล้วนะ พิสูจน์ DNA แล้วว่าได้แล้วโอเคกำลังจะ ขึ้นติดตั้งแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเลยสำหรับการติดตั้งและตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเชื่อมแน่นแล้วก็ทำสี แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีตอนพี่เป๋เสร็จเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมดเขียวชมไพรด้วยครับผมในเพจ Facebook ให้เราด้วยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ